กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน เกมหรรษา เกมเป็นการเล่นวิธีหนึ่งที่มีกฎกติกาและวิธีเล่นที่ไม่ยากมากนัก ซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของคนเรา ในการเล่นเกมทุกครั้ง นักเรียนควรคำนึงถึงความปลอดภัยขณะเล่นเกม โดยปฏิบัติดังนี้ ข้อควรคำนึงในการเล่นเกมให้ปลอดภัย 1. อบอุ่นร่างกายก่อนเล่นเกม 2. ปฏิบัติตามกฎระเบียบกติกาและคำแนะนำของครูผู้สอน 3. ตรวจสอบสนามและอุปกรณ์ก่อนเล่นเกม 4. ไม่เล่นเกมที่อาจทำให้เกิดอันตราย 5. ไม่แกล้งกันขณะเล่นเกม เรามาปฏิบัติเกมหรรษากันนะครับ มาดูตัวอย่างวิธีการเล่น สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับผม เกมหรรษา เกมนี้มีชื่อว่าโยนขวดให้ตั้งนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีคือขวดน้ำนะครับผม แล้วก็เติมน้ำเข้าไปเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับผม ให้ปฏิบัติ 3 ครั้งนะครับ รอดูนะครับว่าจะตั้งได้กี่ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 นะครับผม ครั้งที่ 1 ล้มไปนะครับผม ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2 ตั้งได้นะครับผม ครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้าย ครั้งที่ 3 ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัติกันนะครับ 3 ครั้งนะครับผม จะตั้งได้กี่ครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับผม ขอแค่ให้ปฏิบัตินะครับผม งานวิชาพลศึกษาให้นักเรียนฝึกปฏิบัติการโยนขวดให้กลับมาตั้งจำนวน 3 ครั้ง แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งครู หมายเหตุจะตั้งหรือล้มไม่เป็นไรนะครับผม ขอแค่มีคลิปส่งครับ